รักขังใจตอนที่15แสบเดินขัดขัด เพื่อมาทานอาหารเช้า คิดอยู่แล้วเชียว ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เห็นพัตเตอร์เดินเข้ามาที่โรงอาหารเหมือนกัน เขาอุตส่าห์ส่งยิ้มให้ แต่พัตเตอร์กลับเดินผ่านไปเฉยๆ เฮ้อ แล้วที่เขายิ้มให้ล่ะ จะยิ้มส่งมาให้สักนิด มันจะตายหรือไง ที่ไปหาเขาที่ห้องน่ะ ทำอะไรต่อมีอะไรด้วยกัน ก็ยังทำได้เลยที่อย่างเงี้ยทำเป็นไม่รู้จัก จำไว้เลยนะ ไอ้เผือก ยังโชคดีที่ไม่เดินชน รู้แหละว่าเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใคร ไม่ชอบ ให้ใครวุ่นวายด้วย แต่มันออกจะเกินไปหน่อยอ่ะ โคตรเจ็บใจเลย มันก็อดมองมันไม่ได้ พอไอ้เผือกหันมาก็จัดไปหนึ่งดอกเน้นๆให้เลือกเอาเลยว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนไม่อยากจะเลือกให้กลัวจะไม่ถูกใจ หน้ามันก็บึ้งขึ้นมาทันทีเลยแหละแถมยังจ้องมองเขม็ง แต่ว่าก็ว่าไปแค่ขยับปากยังไม่ได้ออกเสียงเลยก็เอาคืนหมอนี่ได้ ก็ดีสะใจดีชะมัดเลย ได้เอาคืนบ้าง พอทานอาหารเสร็จก็เจอมันอีกแหมแต่งตัวซะหล่อนี่คงไปข้างนอกอีกสิเด็กเส้นจะไม่มีอ่ะ วันเนี้ยเขาออกมาทำกิจกรรมข้างนอก มาตกแต่งสวนหย่อมอยู่บริเวณรอบนอกก็เจอมันขึ้นรถ เฮ้ยที่อย่างเงี้ยมายืนมองเอาไปเลยอีกหนึ่งดอกนิ้วกลางสวยๆอยากจะยกให้ทั้งสองข้าง แต่เผอิญมือมันไม่ว่าง ไอ้สาบทำไรเนี่ยไปได้แล้ว กันเดินย้อนกลับมาตามแสบก็ไม่เห็นแสบเดินตามมา เขาโชคดีที่วันนี้ได้มาทำงานข้างนอกพร้อมกับแสบ แสบดูหงุดหงิด เขารู้เห็นสีหน้าแล้วเมื่อกี้เขายืนมองพัตเตอร์แน่ๆ แต่เขาแสร้งทำเป็นไม่รู้ ทางพัตเตอร์ขึ้นรถไปเขาก็ไม่สบายใจ พ่อต้องการพบตัวเขาเพื่อพูดคุยเรื่องงานที่จะมอบหมายให้เขาแทนที่จะเป็นพี่ชาย ไอ้เรื่องเดิมๆเขาไม่อยากแข่งแย่งชิงดีกับพี่ชายถึงแม้ว่า เขาจะไม่ใช่พี่ชายแท้ๆแต่สิ่งที่ทำให้เขาหนักใจกว่าก็คือแสบ แสบว่าเขาแล้วว่าแรงขนาดนี้ต้องโกรธเขามากแน่ เขาแค่มีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำและเรื่องที่มาหาผู้คุมที่โรงอาหารนั่นน่ะ ก็เพราะฝากให้ดูแลแสบ เขายอมรับว่าผิดที่ไม่ทักทายแสบสักนิด แต่เขารีบจริงๆไหนจะเตรียมรถไหนจะเตรียมตัว เขาต้องไปเคลียร์กับพี่ชาย เรื่องงานของพี่ชายที่เขาได้รับมอบหมายแทน เขาไม่อยากมีปัญหา ถ้ามีปัญหาแล้วก็พี่น้องก็จะฆ่ากันเองทำร้ายกันเองซึ่งเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ต่อให้พี่ชายเขาเป็นคนดีมากแค่ไหนถ้าถูกกดดัน และพ่อก็ยังลำเอียง คนที่อาจถูกกำจัด อาจเป็นพ่อเป็นคนแรกก็ได้ ซึ่งเขาห่วงข้อนี้จริงๆ แต่พ่อของเขาเนี่ยกลับไม่คิดข้อนี้เลยสักนิด ข่มพี่ชายของเขา เอาไว้ใต้ล่างเสมอ ซึ่งพี่ชายของเขาก็ยอมมาตลอด สักวันหนึ่ง เขาจะทนไม่ได้เอาสิ นี่แหละที่พัตเตอร์เป็นกังวล แสบทำงานอย่างหงุดหงิด เหลือบมองกัน กันเองก็เข้ามากระซิบ ไอ้แสบ เขาให้มาทำสวนดอกไม้นะเว้ยไม่ใช่ ให้มาถอนดอกไม้ทิ้งอุ้ย ตายแล้ววะ เสียบมันกลับไปเท่าที่เดิมสิ หงุดหงิดอะไรไว้แสบ ก็ไอ้เผือกก็ดิ มันกวนประสาทอ่ะ ก็อย่าไปคิดมากดิวะ จริงจังเหรอไง จริงจังกับมันเหรอ เปล่า ไม่ได้จริงจังอะไรซะหน่อย ก็แค่ ผิวเผินคบกันผิวเผิน หนุกหนุกอ่ะ หนุกหนุก แต่แกเริ่มจะไม่หนุกแล้วมั้งแกดูจริงจังนุ้ยแสบ นี่แกไปถึงไหนตอนไหนกับมันแล้วเนี่ย จะถึงไหนตอนไหนอย่าคิดมากเลยนะ แค่หลอกตี้ไปเท่านั้นแหละเฮ้อ หลอกตี้เลยเหรอไอ้แสบมันไม่ใช่เรื่องละเล่นนะโว้ย ทำไมเล่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วสมัยเนี้ย ถ้าใจไม่แข็งพอน่ะเกิดไปชอบเขาขึ้นมาแล้วเขาไม่ชอบแกแกจะทำยังไง ไม่มั้ง ไม่หรอก แล้วคราวที่แล้วที่ไปอยู่ห้องกัน2 ต่อ 2อ่ะ ไม่ได้ไปซี่กันใช่ไหม ถามอะไรงั้นเนี่ย ตอนนั้นเรามีเรื่องกับพวกมันนะไม่ฆ่ากับบุญแล้วเหรอ ก็เตือนไว้นั่นแหละ ฉันพอรู้ว่าหมอนั่นเป็นมาเฟีย ฉันก็รู้ฮะ นี่แกก็รู้เหรอ ก็รู้ ฉันน่ะแค่สงสัยเองนะแสบ แกรู้ทำไมไม่บอกฉันเนี่ย ก็เอ้าก็ไหนแกว่ารู้แล้วไง แต่ฉันแค่สงสัย นี่แกรู้ขนาดนี้ใจคอจะไม่บอกฉันเลยเหรอ ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย รู้แล้วนะไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ห่วงก็ไม่ห่วงวะแต่ตอนนี้ระวังตัวไว้ด้วย ไอ้สำลีน่ะมันทำอยู่ด้านโน้น จะกลัวมันทำไมไอ้สำลีน่ะ แหม ก็ไม่ได้บอกให้กลัวหรอกให้ระวังไว้ ยังไงไอ้พวกเนี้ยมันก็ชอบหมาหมู่ดีไม่ดี มันจะบอกให้ลูกพี่มาดักทำร้ายแก ไอ้เทวิน รู้แล้วนะมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อย่างมากก็หมาหมู่ฉันสู้ตาย เออเอ็งเก่ง กันทั้งเป็นห่วง และสงสารก็แสบเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ทุกวันแต่มันก็ไม่เข็ด แสบทำงานเพลินๆ หันไปมองกันก็หายไปแล้วแต่จอบกับเสียมนั่นน่ะมันไม่เหมือนถูกวาง คำนวณจากสายตาแล้วอ่ะมันเหมือนถูกทิ้งซะมากกว่า เพราะเสียมว่างอยู่ตรงนี้ และหมวกที่กัน ใส่มาก็หล่นอีกที่หนึ่งที่มันไกลออกไป เขาเดินตามไปตามที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางที่กันเดินมา ได้ยินเสียงร้องมันคือเสียงของกัน เขาไม่รอช้า รีบวิ่งไปที่จุดนั้นทันที เห็นสำลีกับเทวิน แล้วก็สมหวังกำลังรุมทำร้ายกัน ในตอนนั้นน่ะพวกมันแค่ล็อกยังไม่ทันเงื้อมือ แสบก็พุ่งเข้าหาก็โดดถีบเทวินที่กลางหลัง แต่มันก็หลบได้ซะก่อน หันมาแสยะยิ้ม ตอนนี้กันถูกลากไปแล้ว กันยังตะโกน บอกว่าให้เขาระวังตัวเอ้ยไม่ได้ห่วงตัวเองเลย แต่ที่การเตือนนั่น มันจริง เพราะมีนักโทษอีกหลายสิบคน กำลังกรูมาล้อมรอบตัวเขา นี่เอเทวินมันกะเอาเขาตายเลยจ้ะเนี่ย มันไปหาคนมาจากไหน มาลุมกระทืบเขา เขาสู้ตายต่อให้กี่คน เขาก็ไม่ยอม อีแสบ วันนี้วันตายของแก แกไม่รอดแน่ถ้ารอดไปก็พิการเฮ้ยลุมมัน แสบทั้งถีบทั้งต่อยทั้งทุบแต่ตอนนี้เมื่อโดนตีที่กลางหลังมันทำให้แสบเสียหลักและด้วยจำนวนคนที่เยอะกว่า แสบล้มลงทำได้เพียงปัดป้องที่ใบหน้าเท่านั้น ตอนนี้เขากำลังโดนลุม ด้วยเท้านับ20คู่ที่กำลังลุมเขา วินาทีนั้น แสบเริ่มไม่ไหวแล้วแทบ จะหมดสติ ได้ยินเสียงนกหวีดพวกมันแตกกระเจิงเขารู้ว่ามีคนคนหนึ่งกำลังประคอง สายตาที่พร่ามัวพยายามเพ่ง ถึงแม้จะเห็นไม่ชัด แต่เขาก็ได้ยินเสียงและจำมันได้ดี น้ำเสียงแบบนี้มีแค่คนเดียวเท่านั้น ไอ้เผือก แสบ แสบจะเป็นไรนะแสบ แสบลืมตาสิแสบ พัตเตอร์คิดอยู่อย่างเดียวคือต้องพาแสบไปโรงพยาบาลแล้วแสบต้องไม่เป็นอะไร หัวใจเขา ร้อนรุ่มยิ่งกว่าไฟซะอีก แสบไม่รู้สึกตัว มันยิ่งทำให้เขาร้อนรน พอแสบถึงมือหมอเขาก็ยังกังวล ทำได้แค่เพียงรอแล้วก็รอเท่านั้น แสบรู้สึกตัวมา เขาเจ็บไปทั้งร่างกาย แสบ ยังคงฉลาดพอที่จะปกป้องศีรษะของตนเองไม่ให้โดนทำร้ายมากนักรวมถึงใบหน้า แสบรู้สึกตัวแล้วเหรอเจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บทุกตรงจะถามทำไมเนี่ย นั่นสินะให้ฉันตามหมอไหม ฉันจะตายไหม จะตายได้ยังไงไม่ตายหรอก ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้แสบเป็นอะไรไปทั้งนั้น ไอ้เผือก ฉันจะพิการไหม ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ขาฉันหักหรือเปล่าแขนฉันล่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่เป็นอะไร มีแต่รอยฟกช้ำตามตัว ก็มากเอาการอยู่ ยังดีที่ฉันมาทัน ไม่งั้นคงแย่ จะให้ฉันจัดการมันให้เลยไหม โอ๊ย โอ๊ยอะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องเหรอ ใช่ฉันจัดการเองได้นี่มันเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับนาย ไอ้บ้าพวกนั้นน่ะฉันต้องจัดการและแก้แค้นด้วยตนเอง แต่เรื่องที่เกี่ยวกับนายอ่ะ คือกอดฉัน ฮะ กอดเนี่ยนะ กอดนะสิเร็วๆหน่อย พัตเตอร์ต้องทำตามที่แสบขอ แต่ก็ไม่วายถูกว่าอีก โอ๊ยเจ็บ ก็จะให้กอดทำไมไม่รู้ก็รู้ว่าเจ็บยังจะให้กอดอีก ก็ช่วยเบาๆหน่อยได้ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่กอดนะ ไม่เอา นายก็แค่ทำเบาๆเองทำไม่ได้ไงเผือกโง่ชะมัดเลย เอา โง่เหรอก็ใช่นะสิ กอดเบาๆเป็นไหมท่านนุถนอมน่ะคนยิ่งเจ็บๆอยู่ นี่ฉันผิดอีกแล้วใช่ไหม ผิดเต็มๆเลยนายผิด แล้วเรื่องมาเช้านี่อีก เอาซะทีเดียวให้จบเลยแล้วว่าไงก็ว่ามา เอาสิ จะบ้าหรือไงคนเจ็บจะแย่อยู่แล้ว ยังจะให้ว่าอีก เอาไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ยังนึกคำว่าไม่ออกเลย เจ็บจะมัดเลย คืนนี้นายช่วยนอนกอดฉันได้ไหมอ่ะฮะ นอนกอดเนี่ยนะ แล้วถ้าหมอเห็นหมอเขาจะว่านะ นายเป็นใครแล้วหมอเป็นใคร โถหมอกลัวนายอยู่นั่นแหละ ฉันต้องการกำลังใจ แล้วมีแต่นายคนเดียวแหละที่อยู่กับฉันตอนเนี้ย เขารู้ว่าแสบไม่ได้สำออย ที่เขากอด แสบคงเจ็บจริงๆแต่ที่ขอให้เขาทำ แสบคงอยากมีใครสักคนอยู่ใกล้ๆและคนคนนั้น ก็เป็นเขา เขาดีใจนะ ที่แสบ เห็นเขาสำคัญเหมือนกัน คืนนั้นเขาดูแลแสบทั้งคืน เขาพาแสบมารักษาที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุด แล้วแสบก็ต้องหายดี อยากจะล้างแค้นหรือเอาคืนคนที่ทำร้ายแสบ แต่เมื่อแสบขอว่าจะจัดการเอง เขาเลยต้องยอม แต่เขาจะไม่ยอมตลอดไปหรอกนะ ถ้าแสบยังจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองไม่ได้ เขาก็จะเป็นคนลงมือ ต่อให้แสบจะไม่ยอมก็ตาม ส่วนทางด้านกันถูกตีจนสลบและลากมาทิ้งไว้ที่หน้าห้องของตนเอง แล้วจาเป็นคนมาพบ เพราะจาจะเรียกกันไปพบในทุกๆวันในช่วงค่ำๆเขาอุ้มกันมาที่ห้อง พี่จา จะเอาไงดีกับกันครับ พี่ไม่น่าพามันกลับมาที่ห้องเลยนะครับน่าจะไปหาหมอหนึ่ง แกก็ไปตามหมอหนึ่งมาที่นี่สิวะ แล้วหมอหนึ่งจะยอมมาหรอพี่ ก็คนถูกทำร้ายก็ต้องยอมมาสิวะ แกจะให้ฉัน อุ้มมันไปอุ้มมันมาหรือไง ไปสิวะ ครับครับครับ พอหมอหนึ่งมาตรวจอาการแล้วก็ไป ไม่นานกันก็รู้สึกตัว ไอ้แสบ เฮ้ยห่วงตัวเองดีกว่าไหม พอรู้สึกตัวขึ้นมาก็เรียกไอ้แสบเลยนะ พี่จาผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อยู่ได้ไง ฉันก็พามาน่ะสิ พี่จาแล้วไอ้แสบล่ะ ฉันได้ข่าวมาว่ามันถูกลุม ตอนเนี้ย ถูกพาไปรักษาตัว ที่ไหนล่ะพี่จา ให้ผมไปเยี่ยมมันได้ไหม เอาตัวให้รอดก่อนไหม ฉันไม่รู้หรอกว่ามันถูกพาไปที่ไหน แต่คงไม่ต้องห่วงมันมั้ง มันน่าจะมีคนดูแล ไอ้พัตเตอร์ที่มันอยู่กลุ่มไมเน เป็นคนพามันไป พัตเตอร์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยโล่งใจหน่อย แล้วเนี่ย เจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่า ฉันจะได้ให้ไอ้วงไปบอกหมอหนึ่งให้ขอยามา ไม่ต้องหรอกพี่คือผมจะกลับห้องแล้ว จะกลับไปได้ยังไง นอนอยู่นี่แหละ เรื่องไอ้เทวินเดี๋ยวฉันจะไปจัดการกับมันเอง จะไปเคลียร์ปัญหาให้ พวกมันหาเรื่องไอ้แสบไม่ใช่ฉันหรอกพี่ แต่มันก็ทำเกินไป มันทำร้ายแก แกอยู่ในความดูแลของฉันก็เหมือนทำร้ายฉันด้วย แกจะให้ฉันจัดการกับมันยังไง ก็อยากให้มันมายุ่งกับไอ้แสบก็พอ เฮ้ย อะไรวะคำก็ไอ้แสบสองคำก็ไอ้แสบ เป็นอะไรกับมันกันแน่เนี่ย มันก็เหมือนพี่น้องนะพี่ พี่น้องเหรอ ไม่เหมือนละมั้ง หายใจเข้าใจออกเป็นมันเนี่ย อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกไก่แสบเป็นอะไรกันมากกว่าพี่น้อง พี่จา แล้วพี่จามายุ่งอะไรกับผมด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้เว้ย แกเป็นคน เป็นช่างสักให้กับฉันน่ะ ฉันถือ ช่างสักต้องถือพรหมจรรย์ นี่พี่ พี่ไปเอาข้อมูลผิดๆอย่างนี้มาจากไหนเนี่ย ข้อมูลผิดๆอะไร ฉันถือของฉันเองเพียงแค่ฉันคนเดียว แต่ผมเนี่ย ไม่ได้ถือพรหมจรรย์นะ แต่ตอนนี้แกห้ามยุ่งกับใคร ห้ามมีความสัมพันธ์กับใคร จนกว่าจะสัก จากลายเนี่ยให้ข้าเสร็จ เข้าใจไหม ฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ทำไมก่อนหน้านี้พี่ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยล่ะ อย่าเถียงได้ไหม หุบปากแล้วก็นอนพัก ถ้าฉันนอนเตียงนี้แล้วพี่จะไปนอนไหน อีนี่นี่ถามก็นอนด้วยกันสิวะ ฮะ นอนด้วยกัน ก็ใช่นะสิ จาไม่เข้าใจว่าทำไมกันต้องตกใจขนาดนั้น แต่พอรู้ว่าทำไมกันถึงตกใจ เขาก็หัวเราะลั่น เพราะกันคิดว่าเขาจะพาเด็กๆมานอนด้วยก็เด็กที่อยู่ในความดูแลของเขา บางส่วนก็มีหลับนอนกับเขาบ้าง แต่บางส่วน เขาก็ หาไว้ประดับบารมีหรือไม่ก็ เป็นมือเป็นเท้าให้กับเขา หัวเราะอะไรนักหนาเนี่ย ก็หัวเราะในความที่ซื่อบื้อของคนบางคนน่ะ ก็รู้อยู่ว่าแกจะมานอนด้วย แล้วฉันจะพาคนมาเอาที่นี่ได้ยังไงฮะ ทั้งๆที่แกนอนอยู่หัวโดดทั้งคนเนี่ย กันถึงก็พูดไม่ออกเพราะแท้ที่จริงแล้วเขาเพียงแค่หาข้ออ้างเพื่อกลับห้องเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่า มันจะไม่ได้ผลซะแล้ว